วันนี้เราก็เป็นวันที่สิบเก้าคือวันเกิดแป๊บคือแป๊บไม่อยู่แล้ววันนี้มีโอกาสที่เราที่จะมาซื้อลูกโป่งไปจัดห้องกันอันนี้คือ ลงทุนมาก เรียนเสร็จแล้วก็รีบมาแล้วก็จะไปดูจัดห้องว่าจะจัดออกมาในแนวไหน เสร็จแล้วตอนนี้ก็นั่งรอ นั่งรอนั่งรออะไรนั่งรอแป๊บมาสิคะ
Happy birthday Happy birthday
ไม่เลยไม่เบอร์เดย์เธอ เราจะร้องไห้
เออ Happy birthday มีความสุขมากๆเธอ
ไม่ เอาดิ ร้องเพลง Happy Birthday เร็ว
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday กูจะร้องไห้ To you
Day to you
เอาลงแล้วเปาอธิษฐานก่อนนะ
โคตรเยอะ ไอ้ฉัน ขอให้มีความสุขมากๆแล้วอะไรอ่ะ ขอให้การงานการเงินเข้ามา ต้องบอกว่า ขอให้เรารักกันนานๆถ้าบอกว่าขอให้ความรักดีๆเข้ามาเดี๋ยวมุกจะหายไป มุก บอกไหม
ไม่ต้อง สุขสันต์วันเกิด่นะตัวเองเราน่ารักไหม
เย นั่งทำตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ตั้งแต่เที่ยง
เดี๋ยวก่อนเอาตังลิ้นชักกูไปปะเนี่ยฮะเอาตังลิ้นชักไปพักปะเนี่ย
ตังเรา
แล้วแล้ว แล้วสรุปในตังให้ให้ให้ใช่ไหม
อ้าว กระเป๋าอีกดิ
มึงใช้เทียนไม่ดับ
เป็นเด็กดีนะตัวเองตัวเองชอบกินซาลาเปาตัวเองไม่ชอบกินเค้ก เปิดแอร์หน่อยดีใจปะ
ไม่ตาย
ตั้งใจทำงานนะ
อ๋อหมอ
มารักเธอนะ
หาหมอ
อ้าวมันติดอีกแล้วอ่ะ
หอหอ ลมลมเพลงลงทาง
เสร็จแล้ว ปิ๊ง นี่ เราขอให้ตัวเอง ประสบผลสำเร็จในชีวิต เราขอให้
เคสสวยอะ
เราขอให้ตัวเอง อืม เราขอให้ เธอเราขอให้แฟนเธออ่ะสวยสวยและรวยมาก
แล้วขอให้ขาเล็กลงด้วย
ใช่เงินทองขอให้แฟนเตงอ่ะเงินทองไหลมาเทมานะ แล้วก็
ขอเคสได้ไหม
ขอให้ขอให้แฟนเธออ่ะสวยวันสวยคืน
เอาเข้าตัวเองเดียวเลยมึงอ่ะ เฮ้ยแต่เคสสวยว่ะซื้อมาที่ไหนอ่ะ
ไม่ ตัวเองไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
อ้าวขอบคุณครับ